หากพี่น้องกำลังตามหาเครื่องสูบน้ำท่อออก1นิ้วเครื่อง2จังหวะมาเอาตัวนี้ไปพี่น้องครับตัวนี้เป็นเครื่องสูบน้ำ2จังหวะเติมน้ำมันเบนซินผสม2ที่ท่อเขาออก1นิ้วเราสามารถลดมาเป็นท่อ6หุ่นนะครับสามารถสูบน้ำขึ้นจากสระได้เลยก่อนจะสูบน้ำขึ้นจากสระเราต้องกรอกน้ำให้เต็มช่องกรอกน้ำก่อนนะครับเอาน้ำกรอกให้เต็มแล้วก็ปิดฝานะครับผมแล้วก็มาสตาร์ทนะครับผมตัวนี้สตาร์ทติดง่ายนะครับผมสตาร์ทครั้งเดียวติดเลยครับแบบนี้นะครับผมตัวนี้มีความแรงนะครับผม เวลาจะหยุดเครื่องทำงานกดปุ่ม stop ครั้งเดียวนะครับผมมันก็หยุดทำงานเลยครับแรงจริงบ่จกตาพี่น้องครับเหมาะเลยนะครับที่จะเอาไปสูบน้ำนะครับรดสวนน้ำสวนผักสวนผลไม้ของเฮาในพื้นที่1ไร่2ไร่ได้เลยครับบ่ว่าจะเป็นสวนพริกนะครับสวนผักกะหล่ำผักอย่างได้หมดเลยนะครับผมราคา1,000 กว่าบาทนะครับในตัวเลือกก็จะมีแบบสายพานส่งน้ำออก10 เมตร20 เมตรนะครับตัวนี้สินค้าตรงปกใช้งานดีมากๆพี่น้องครับหากตามหาอยู่มาเอาตัวนี้ไปใช้งานกันพี่น้องครับตัวเล็กกระทัดรัดแต่ว่าแรงจริงตรงปกนะครับผมจิ้มที่ตะกร้าล่างครับ